สวัสดีครับโอ้นี่เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
สวัสดีค่ะอาจารย์นา ย ที่นี่นะคะร้านมาลองแซ่บค่ะปากซอยอ่อนนุช
โอ
68/1 ค่ะ
้ 68/1นะครับทุกคนอยู่แบบไหนหน้าปากซอยเลยเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ทุกคนดู
อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ
บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากนะครับร้านรับลมดีมากเลยเหมาะกับการที่เรามากินของแซ่บๆตอนนี้เราอยู่กับคุณเมย์แล้วซึ่งเป็นเจ้าของกิจการตรงนี้เลยโดยตรงนะฮะต้องบอกเลยว่าทำไมถึงคิดทำมาลองแซ่บที่นี่
ค่ะ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าแถวเนี้ยร้านอาหารส้มตำคือเป็นคนชอบทานส้มตำแต่ร้านอา
ชอบทานส้มตำ
หารส้มตำที่สะอาดรสชาติถูกปากคนอีสานเนาะแถวนี้น้อยต้องบอกว่าน้อยเนยก็เลยคิดกับแฟนด้วยความที่ชอบกินส้มตำด้วยกันน้องดูก็เลยคิดกับแฟนว่าเฮ้ยถ้าเราชอบทำไมเราไม่เริ่มจากสิ่งที่เราชอบก็เลยเนี่ยค่ะพัฒนามาเป็นร้านมาลองแซ่บ
บอกเลยว่าอาหารน่ากินมากๆนะคะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกัน ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าเราได้อินเสิร์ตอาหารไปแล้วเนี่ยทุกคนได้ชมหมดแล้วใช่ไหมบนโต๊ะเมนูนี้แต่เราบอกเลยนะคะว่าจะมีเมนูที่พิเศษของร้านที่เจ้าของร้านเนี่ยต้องใช้คำว่าอยากผลักดันให้มีทุกโต๊ะแต่นั่นคืออะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนกับอาหารบนโต๊ะนี้ก่อนเลยนะครับ
ว่ามาแล้วต้องสั่งคืออะไร จริงๆแล้วนะคะต้มแซ่บของเราเนี่ย
โอ้ จานนี้เลย โอ้ซูมเข้ามาฮะโอ้โหน่าทานมากๆสีสันรู้เลยว่ามีความเปรี้ยว
ใช่ค่ะต้องเปรี้ยวนำต้มแซ่บเนาะที่สำคัญคือเนื้อ กระดูกต้องอ่อนไม่คาวด้วย
มะนาวแท้ๆ
ใช่ค่ะที่ร้านใช้มะนาวแท้เนาะ
โอ้โหใช้มะนาวแท้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้หยิบขึ้นมานะคะแบบนี้เนาะ เราดูกันนะคะนี่อุ่นๆเลยนะคุณลูกค้าไม่มีควันขึ้นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลวกมือนะ นี่นะคะเจ้าของร้านแนะนำนะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันหน่อยนะคุณเมย์เนาะ
ลองชิมเลยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเราดูขอเริ่มจากน้ำซุปก่อนนะครับทุกคนน้ำซุปก่อนนะน้ำซุปก่อนนะ
แซ่บไหมคะ
เปรี้ยวสมชื่อแล้วเปรี้ยวมะนาวไม่ใช่ตามร้านอื่นที่เป็นมะนาวสันไลรู้จักมะนาวสันไลไหมคะแต่นี่คือมะนาวที่เป็นมะนาวจริงๆเลยครับทุกคนโอ้โหเปรี้ยวปราดน้ำลายจะไหลนะคะบอกเลยว่าอร่อยไปถึงแบบต่อมความรู้สึกข้างในจริงๆฉะนั้นต้มแซ่บสิ่งที่เราต้องลองนี่เลยกระดูกหมูกระดูกอ่อนหมูก่อนนะเดี๋ยวเคี้ยวให้ชมเลยนะ
กระโดดใช่ค่ะ อ่อนไหมคะอาจารย์
นุ่ม
ใช่ไม่เปื่อยจนปุย
ฉ่ำนะคะอันนี้อาจจะเป็นเทคนิคของมาลองแซ่บเลยร้านนี้ค่ะร้านอาหารอีสานมีทั่วโลกทั่วไทยแต่ที่นี่ทุกคนต้องลองเพราะว่ามาลองแซ่บ
ใช่ค่ะ
ต่อไปจานต่อไปเราบ้างดีกว่าเนี่ย
จานต่อไปนะคะอันนี้เลยค่ะปีกไก่ทอดคือคุณหนูต้มได้ที่พาคุณหนูมานะคะโต๊ะทุกโต๊ะต้องสั่งแน่นอนปีกไก่ทอด
มันพิเศษยังไง
มันคือหนึ่งเลยคือปกติเวลาเราไปทานปีกไก่เนาะหรือไก่ทอดอ่ะเนื้อสัมผัสข้างในอ่ะจะไม่ค่อยมีรสชาติมันจะแบบแห้งๆเนาะแต่ของที่ร้านเนี่ยก็สุกแต่ว่าฉ่ำแล้วก็เครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปอ่ะเข้าถึงเนื้อแน่นอนที่สำคัญนะคะแป้งเนี่ยกรอบอาจารย์ไอซ์ลองทานดูตอนนี้ อันนี้กรอบ
ฉะนั้นต้องขอลองหน่อยนะคะต้องขอลองอุ้ยเมื่อกี้ไม่เจาะลงไปนะดังกรุบดังกรุบเดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้ยังกรอบอยู่ใช่ค่ะกรอบแบบไม่แข็งอาจารย์ลองทานดู
ขออนุญาตทานแบบว่าทานดูเลยนะคะนี่เลยนะเนื้อในนะคะไม่มีเนื้อแดงนะคะทุกคน
ไม่แดงใช่
แล้วก็กรอบนะคะกรอบนะคะกรอบแบบโกกิต้องเข้าเลยนะเดี๋ยวเรามาหม่ำกันทุกคน กรุบกรับทุกคำอร่อยสมชื่อมาลองแซ่บนี่ก็คือแบบว่าของทานเล่นนะของทานเล่น มาแล้วก็จบนิดจบหน่อยนะครับทุกคนแต่พลาดไม่ได้เลยนี่ข้าวเหนียวเดี๋ยวกินให้ดู ดูนะฮะ
ข้าวเหนียวนิ่มมากนะคะที่ร้านไม่แข็งไม่ได้
นี่แบบนี้ขออนุญาตจบมือนะคะมือนี่ล้างสะอาดไปแล้วเราควรทำอย่างนี้นะคะการกินแล้วเราก็ป้อนข้าวเหนียวนะคะเราจะจับจีบก็ได้อ่ะฉะนั้นก็ต้องลองกันหน่อยต้องลองกันหน่อยกับนี่เลยน้ำตับหวานนะฮะขอจุ่มหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดูนะดูนะ รสชาติดีมากไม่ต้องอวยไส้แตกแหกไส้แตกเลยอร่อยจริงๆไม่ควรพลาดเลยอ่ะนี่ต่อไปนะที่อยากแนะนำอีกไหมคะ
เมนูต่อไปของที่ร้านก็คือสั่งทุกจานนะคะก็คือคอหมูย่างอาจารย์ไอดูคอหมูคือที่ร้านใช้คอหมูแท้ๆนะคอหมูจริงๆไม่ได้แบบเอาหัวไหล่หรืออะไรบางร้านเอาหัวไหล่มาทำแทนอันนี้ไม่ใช่อันนี้เอาคอหมูจริงๆแล้วที่สำคัญที่ร้านเลือกคอหมูชิ้นที่มันน้อย
อ๋อทำไมถึงเลือกมันน้อย
แต่ยังต้องมีมันอยู่นะคือจะไม่มีเลยไม่ได้คือบางทีกินมันได้เยอะไม่แน่แล้วมันก็จะไม่ได้ค่อยได้รสชาติของเนื้อหมูมากนะ
อ๋อ เรียกว่าเราขายคุณภาพตลอดลูกค้าเลยได้กินโอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้ว
ใช่ใช่ มาแล้วค่ะอันนี้เมนูของที่ร้าน signature นะคะ
โอ้ signature เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าต้องสั่ง
ลูกค้าต้องสั่งเริ่มต้นเท่าไหร่คุณเอ
ใช่อันนี้เริ่มต้น199 บาทมาหม้อเดียวสองท่านอิ่มแน่นอนเดี๋ยวให้น้องๆยก
119 บาท โอ้โหแต่บอกเลยว่าดูดีมากเลยนะมีความเป็นแบบ real ไทยมากนะมีแผ่นกระเบื้องมาลองกันความร้อนให้ด้วยเปิดได้ไหมคะโอ้ขอเปิดหน่อยนะคะเปิดหม้อไม่มีโอ้โห
เปิดได้เลยค่ะ
นะคะเปิดหม้อไม่มีจริงเพราะเดี๋ยวชุดจะตามมาใช่ไหมคะ
ได้ได้
เดี๋ยวก็ต้องมีเพราะเราต้องจุ่มลงไปถึงจะสมคำของคำว่าจิ้มจุ่มนั่นเองได้อารมณ์แบบชาบูไทยสไตล์นะคะ
ได้ชาบูไทยได้อีสานสไตล์
อีสานสไตล์ไทยสไตล์ด้วยนะคะภูมิภาคกันก็มาเลยแต่บอกว่าน้ำหอมมากน้ำหอมความเป็นสมุนไพรมาก
ได้ค่ะ ใช่มีเครื่องของสมุนไพรแต่ว่าเป็นความลับของร้านค่ะ
อ๋อ คนนั้นบอกไม่ได้นะคะ
ของไม่ได้
ต้องมาลองอีกต้องมาลองอีกแต่ว่า
ต้องมาลองทายแต่ตรงนั้น
อยากขอสักนิดนึง
ชิมก่อนได้แต่ว่าน้ำซุปอะถ้าไปกินจิ้มจุ่มร้านอื่นนะจะมีแบบ สมุนไพรอยู่ในนี้เลยแต่ไม่อันนี้ของเนี่ยเอาสมุนไพรออกแต่ต้มหมักเพื่อให้สมุนไพรมันเข้าอยู่ในน้ำซุปอยู่แล้วบางคนจะเห็นว่ามีสมุนไพรลอยแต่ว่าไม่ใช่เรามีการ
เรียกได้ว่าปราศจากก็ได้ไม่ต้องตัดติดตะไคร้ตัดติดมะกรูดไม่ต้องเลยเรียกได้ว่าเหมือนการเป็น
ใช่ใช่ถูกถูกถูกต้อง
represent มาให้กินแบบว่าฟิวชั่นง่ายขึ้นโอ้ก็ดีเนาะบางคนแบบไม่ชอบแบบโอ้นี่คือเซตทะเลเหรอคะอ๋อหมูพร้อมทะเลแบบนี้ถ้าลูกค้าอยากมาสั่งเท่าไหร่
ใช่ ใช่ อันนี้ก็คือเซตจิ้มจุ่มนะคะใช่ค่ะ ถูกต้อง อันนี้มัน219 บาทอ่ะ
เริ่มต้น219เท่านั้นเองทุกคนได้กันเป็นแบบนี้กุ้งสิกุ้งสิกุ้งเขาบอกมาด้วยเราไม่ต้องเหนื่อยเลยทุกท่านผู้ชมไม่ต้องเหนื่อยเลยอย่างนี้ทำยังไงคุณเองไม่ถ่ายก็แบบต้องทำยังไง
คือวิธีการถ้าอยากกินมาค่ะเรียกว่าอะไรชาบูอ่ะถ้ากินชาบูเนี่ยส่วนใหญ่คือจะเอาเนื้อหมูนะคะทุบไข่แบบนี้เลยแล้วก็
อ่ะขอดูให้หน่อยขอดูเจ้าของร้านช่วยดูหน่อย จุ่มอ๋อ แล้วก็ลง
ถูกต้อง
โอ้
พอมันสุกมันสะดุ้งสักนิดนึงก็ทานได้เลยแต่ถ้าเกิดใครอยากให้แบบว่าอารมณ์เหมือนที่จุ่มจริงก็คลุกกันไปเลยแล้วก็เทลงหม้อเลย
โอ้ดี จะสายเทเลยก็ได้สายเทกับสายสวยหน่อยก็นั่งโต๊ะที่นะฮะเดี๋ยวมาลองจุ่มกันขอจุ่มน้องหมึกได้ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ๋อน้องหมึกก็ได้นะคะอ๋อนี่ไงทุกคนว่าจุ่มแล้วนะคะเอาน้องหมึกลงไปเลยนะครับ บอกเลยว่าดีมากนะคะแต่จะสายเทก็ได้ผมจะสายเทนะคะวันนี้สวยสักนิดนึงนะ
ใช่ ไปเองได้
แต่บอกเลยว่าเมื่อกี้ได้ชิมอ่ะน้ำซุปเธอดีจริงๆดีมากๆมันรู้สึกแบบมีความเป็น พืชไทยสมุนไพรรู้สึกแบบมัน fresh อะครับมันดีอะครับมันรู้สึกเรื่องข้างใน
ใช่ใช่
ที่เรารู้สึกอ่ะแล้วเมนูต่อไปนะคะ
เดี๋ยวพูดถึงจิ้มจุ่มแล้วอาจารย์ไอไม่ได้สั่งแล้วนะแต่ว่าขอแนะนำหน่อยเนื้อของที่ร้านเราใช้เนื้อน่องลายค่ะอาจารย์
อ๋อ ใช่ อ๋อ อ่ะโอเคใครสายเนื้อโอ้
ใครใส่เนื้อก็คือต้องไม่พลาดนะเนื้อน่องลายอันนี้เราใช้เนื้อน่องลายแท้นะดูจากลายเนื้อได้เลยค่ะเนื้อน่องลายมันจะเป็นเนื้อแดงฉ่ำและที่สำคัญเขาจะมีไขมันขั้นกลางอันนี้ถึงจะเรียกว่าเนื้อน่องลาย
เรียกว่า
นี่สุกปั๊บถูกต้องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนื้อน่องลายจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะ
จุ่มปุ๊บ คนดู texture ดีๆนะ
จะมี texture ที่ร้านใช้เนื้อน่องลายแท้ค่ะ
เนื้อน่องลายแท้แบบนี้ชุดละเท่าไหร่เอ่ย
ใช่เนื้อน่องลายแบบชุดละ199 บาท
โอ้ยคน199ได้เป็นจานแบบนี้เลยนะนี่จานเท่าใบหน้านะคะจานเท่าใบหน้านะคะเอา
ถูกต้องแบบเลย ใหญ่กว่าหน้าเลยนะ
199เท่านั้นเจ้าของร้านแนะนำขนาดนี้แล้วว่าจิ้มจุ่มมีทั้งชุดเนื้อชุดหมูชุดทะเลเริ่มต้นเพียงแค่ 199 บาทจากจานแรกแล้วก็จะอยู่จนจานจบไปเลยก็ได้นะเรียกได้ว่าทุกคนเปิดโต๊ะมาพร้อมกับนี่เลยหม้ออมฤตแบบนี้นะคะหม้อไทยๆแบบนี้พร้อมกับการสั่งจิ้มจุ่มชุดมีทั้งทะเลหมูล้วนแล้วก็เนื้อล้วนนะคะทุกคน
199 อันนี้ต้องมา ใช่ค่ะ 199 บาท ใช่ ใช่ค่ะ เนื้อล้วน หรือใครอยากจะ mix and match ได้ค่ะรวมทั้งหมดก็ได้
เรียกว่ามาเราอิ่มจริงๆนะ
อิ่มค่ะ
แล้วอย่าลืมไปไม่ใช่มีข้าวเหนียวกับขนมจีนข้าวสวยเขาก็ดี
ข้าวสวยร้อนๆใช่ค่ะ
ในขณะที่เรานั่งคุยกันอยู่น่าจะ10 นาทีแล้วต้องบอกเลยว่าก็ยังน้อยอยู่แล้วไม่ได้อวยอีกรอบนึงนะข้าวเหนียว ไม่แข็งเลยทุกคนนุ่มระมุนนุ่มระมุนอ่ะจะปั้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งโดนลมก็แล้วนุ่มนั่นก็แล้วแต่เราบอกเลยนะว่าการทานข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มจริงๆรู้สึกถึงความเป็นเม็ดโอ้นี่คือ
อาจารย์นี่คือน้ำจิ้มของจิ้มจุ่มก็เป็นสูตรของทางร้านนะบางที่จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วธรรมดาแต่ของนี้เป็นสูตรมะขามแท้ๆทางร้านน้องเก็บเองใช่อาจารย์ลองเอาเนื้อหมูที่จุ่มแล้วเมื่อกี้ลองชิมดู
สูตรพิเศษมะขามนะ คะ เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะคะ
ได้ไหมคะ
อ๋อเธอนะครับ ค่ะเดี๋ยวลองการตักนะครับตักนะดูนะดูนะทุกคน
ลองดูค่ะ
โอ้เห็นไหมเห็นไหมหมูรับน้ำจิ้มข้างในเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อย
เป็นยังไงน้ำจิ้มเด็ดไหมอาจารย์
เด็ดมากข้าวคั่วนี่เคี้ยวกรุบ
ใช่ข้าวคั่วที่ร้านข้าวคั่วเองนะคะความหอมของข้าวคั่วด้วยเอง
หอมละมุนแล้วก็ตัดเปรี้ยวมีความกลมกล่อมมันได้ความรู้สึกที่รู้สึกว่า เราได้กินอาหารอร่อยอร่อย แล้วมันอร่อยจริงคนมันอร่อยจริงอร่อยจริงเนี่ยดูนะฮะโอ้อร่อยนี่อร่อยต้องแบบนี้เลย พร้อมมาต้มกับข้าวเหนียวก็ยังได้ทุกคนทำให้ดู ไปกับเมนูอันนึงดีไหมคะ
เมนูต่อไปเมื่อกี้อาจารย์จิ้มนี่ไปแล้วใช่ไหมตับอ่ะงั้นลองชิม
ตับหวานแต่ยังไม่ได้กินตับหวานแต่น้ำอร่อย
ลองชิมตับไป ตับเราก็จะไม่ลวกจนสุกใช่
เห็นไหมยังคั่วแดงนะคะเป็นมีเดียมแร
ใช่ใช่ เรียบแบบเราอันนี้แตก
นุ่ม รู้สึกถึงอะไรรู้ไหม
เอาค่ะ
ไม่คาวเลยรู้สึกถึงแบบว่าเอา MK นี่เกรดเดียวกับ MK restaurant หรือเปล่าทุกคนมาที่นี่ได้ feel ความรู้สึกทุกอย่างมารวมจบที่นี่ไปเลย จบที่มาลองแซ่บนะฮะอร่อยอ่ะอร่อยจริงนะอร่อยมากแล้วอะไรต่อไปมีเราต้องต่อก่อนนะ
ตำต่อไปเป็นอันนี้เลยค่ะยำวุ้นเส้นแต่ว่าอันนี้ใช่
อย่างวุ้นเส้น มีกุ้งมีปลาหมึกอันนี้ก็ทะเลอ๋ออันนี้เริ่มต้นเท่าไหร่นะฮะ
ยำวุ้นเส้นทะเลใช่ อันนี้100 บาทค่ะ
เฮ้ยคนดู100 บาทรู้สึกว่าจะเหมือนเป็นยำวุ้นเส้นโบราณด้วยนะฮะอ๋อเป็นความแบบยำวุ้นเส้นโบราณดูสิแล้วนี่ไม่ใช่กุ้งตัวนี้นะอันนี้เขาสั่งมาเป็นสูตรโบราณนี่กุ้งแท้แอบอยู่นี่โอ้โหฉะนั้นขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ทะเลนะคะ ใช่ใช่ใช่เป็นแบบยำโบราณไม่ใช่ยำ
ขอลองสักนิดนะฮะตักเหมือนชีสยืดเลยครับทุกคนตักเหมือนชีสยืดเลยก็ต้องกับปลาหมึกนะฮะยำเนาะ ยำโบราณเลย
ใช่
มีความรู้สึกว่าเป็นยำแบบโบราณปลาหมึกก็หนึบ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 นะฮะ
วุ้นเส้นเป็นยังไงคะ
วุ้นเส้นแบบดีเคี้ยวลื่นคอไม่มีคำว่าเส้นแข็ง ดีมากแล้วเราต้องต่ออะไรอีกดี
อันนี้สุดท้ายของอาจารย์เลยค่ะ
โอ้โหอันนี้เป็นเมนูที่ผมแอบกระซิบคุณเนเจ้าของร้านนะครับว่าจริงๆอ่ะเขามีตำผลไม้อยู่แล้วผมเนี่ย add list ลงไปเองเลยว่าอยากได้ไข่เค็มด้วยเฮ้ยเห็นไหมว่าเขาทำตามออเดอร์ได้เอาอย่างนี้ถ้าสมมติว่าตำผลไม้นี่เริ่มเท่าไหร่นะ
จะไข่เค็ม ได้ใช่ ตำผลไม้นี้70 บาท
แล้วถ้าเรา add แบบผมเนี่ยอย่างเงี้ย
10 บาทค่ะ
โอ้10 บาทได้ไข่เค็มเท่ากับว่าจานละ80 บาทโอ้โหโอ้อันนี้ต้องยกทานนะคะทุกคนแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ใช่ แอปเปิ้ลแคนตาลูปสาลี่ค่ะฝรั่ง
ดีนี่ไข่เค็มทุกคนไข่เค็มดีๆสดๆเลยนะ ไม่ฝาดคอนุ่มละมุนไข่แดงไข่เค็มคือดีมากตัดเปรี้ยวตัดหวาน โอ้ ดีอ่ะ ดีอ่ะโอ้ยโอ้ยแบบเปลืองมากอ่ะแต่มันดีมากเลยและนี่ก็คืออาหารของร้านมาลองแซ่บที่ยังมีอีกเยอะเรามาจบที่ตัวนี้ที่ผมสั่งอันนี้แค่ตัวจบที่สั่งนะเขายังมีอีกเยอะนะครับทุกคนอ่ะอันนี้คือ
ตัวสุดท้ายเลยค่ะ น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
ว้าวน้ำตกคอหมูย่าง มาเลยขยับมาใกล้ๆจะกินให้ดูอีกรอบหนึ่งเฮ้ยแต่เขามี texture ที่แปลกนะมีความติดมันหมูด้วยอ่ะเพราะเขาใช้หมูตัวเดียวกัน
ใช่ค่ะ ไม่คนละอัน <laughs> อย่างเงี้ยค่ะเวลาเราไปย่างใช่ไหมคะคือถ้าเราใช้มันเยอะเนี่ยมันจะทำให้เนื้อสัมผัสมันจะรู้สึกว่ามันหยาบได้แต่ถ้าชิ้นส่วนคอหมูที่เราเอามาทำน้ำตกจะต้องลวกมันนิดนึงเพื่อที่ให้มันกลมกล่อมขึ้น
ฮะ เฮ้ยกัดกรุบๆจนต้องกินซ้ำอ่ะ เฮ้ยดีอ่ะเอาจริงๆไม่มาพลาดไม่มาพลาด68/1หน้าติดถนนเลยปากซอยเลยจริงๆไม่ปากซอยด้วยซ้ำนะมันติดถนนเลย ต้องมานะที่จริงๆไม่หมดปากนี่ต้องพูดเลยเพราะว่าเราอยากสนับสนุนความอร่อยเราอยากสนับสนุนฝีมือคนไทยนะคะแล้วสูตรแบบนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ใคร create ขึ้นมา
คืออย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกคือเกิดจากความชอบรสชาติที่เราชอบแล้วเราก็กินลองผิดลองถูกแม่ครัวเขาก็มีความสามารถของเขาอยู่แล้วเราจ้างแม่ครัวที่เขามีความสามารถแต่เราเนี่ยมา
ฮะ ว้าว
adapt ให้เป็นสูตรเอกลักษณ์ของร้านอีกทีนึง
แม่ครัวก็เป็นคนอีสานใช่ไหม
น้องคนอีสานใช่ค่ะเป็นคนชัยภูมิแท้ๆจ้ะ
โอ้ ชัยภูมิแท้ๆเลยนะคะรู้จักอาหารอีสานที่เพราะว่าทำไมว่ารสชาติมันมีความเป็นอีสานแต่มันก็มีการผสมภาคกลางลงไปให้คนที่นี่ทานได้ถูกปากถูกใจถูกใจ
แท้ๆเลย ถูกต้อง ภาคกลางใช่เพราะว่าเราถูกต้องคนที่นี่ทานได้ ใช่ค่ะ
น้ำยิ่งเดือดยิ่งหอมสุดๆเลยนะคะตอนนี้โอ้ยอดใจไม่ไหวนะสงสัยต้องขอกินแบบเต็ม steam นะครับทุกคนอ่ะแม่เดี๋ยวขออีกคำนึงก่อนนะโอ้โหนี่ต้มแซ่บแบบอร่อยมากเลยอดใจไม่ไหวแล้ว ลาไปก่อนกับตรงนี้เลยนะเพราะว่าต้องกินอีกเยอะเลยบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณที่มากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาทานกันเยอะๆนะ สุดท้ายครับทุกคนหมดแต้เลยหมดไปหมดเหลือว่าให้ดูเป็นต่างหน้านะคะว่ามาแล้วเยอะจนกินไม่หมดมันคุ้มค่าเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะโอ้ ค่าเสียหายแล้วคะวันนี้
วันนี้นะคะอาจารย์ค่าเสียหาย 1,114 บาทแต่ว่า
กี่อย่างเนี่ย
โอ้โหอาจารย์1 2 3 4 5 6 7 8
7 8 9 10
9 10 11 12อย่างค่ะ
12 อย่างละค่ะ
12 1,114 บาทจ้ะ
1,114 บาทและเลข14ออกไปงวดที่แล้วด้วยนะคะ
แต่ อันนี้ มีส่วนลดด้วยนะคะโปรโมชั่น
<laughs> เอ้าทำไมถึงลดทำไมถึงลด
โปรโมชั่นนะคะคุณลูกค้าใครเห็นคลิปนี้นะคะแล้วก็มาทานที่มาลองแซบนะคะให้ส่วนลด 10% จน้ถึงสิ้นปีค่ะ
โอ โอ้โหทุกคน 10% 10% เอาจริงๆลดไป100
ร่วมฉลองปีใหม่ไปด้วยกันเลย จริงๆถูกต้องค่ะ
กว่าบาทเลยนะ ลดไป100 กว่าบาทจุกๆนะทุกคนฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้มค่ามากกับร้านมาลองแซ่บที่เปิดมาแล้วยังให้ส่วนลดถึง 10% แต่บอกเลยว่ามาง่ายมาง่ายมาสะดวกติดถนนใหญ่ไม่พออย่าคิดว่ามาร้านนี้แล้วลำบากนะเขามีลานจอดรถเป็นที่เลยทุกคนที่ผืนใหญ่ๆกี่ไร่กี่ไร่
โอ้เป็นไร
เป็นไร่เลยนะไร่ที่เป็นรอเรือไม่ใช่ไร่ลูกค้าออกไปนะคะเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนกับความอร่อยแบบนี้ดูสิหมดทุกอย่างหมดจริงๆนะคะวุ้นเส้นยังละลายเลยนะคะอ่ะก็ต้องอย่าลืมเลยแวะมาได้ที่มาลองแซ่บอยากรู้เพจหน่อยช่วยบอกเพจหน่อยได้ไหมคะติดตามที่ไหน
เพจร้านนะคะมาลองแซ่บภาษาไทยเลยค่ะ
อ๋อมาลองแซ่บก็คือตรงตัวเลยมาลองแซ่บแต่ต้องเน้นดูด้วยว่า
ตรงตัวเลย ใช่ ใช่
ต้องมีคำว่าหน้าปากซอย 68/1
อ่อนนุช68/1 ใช่
ไม่ได้ให้3ตัวตรงงวดหน้านะ หมายถึงว่าซอยที่เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนนะ นี่เลยอยากให้ดูจริงๆมาลองแซบ จริงๆนะคะ จริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนลดมั่นใจได้สะอาดใจบริสุทธิ์ใจนะคะ เจ้าของร้านยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ไม่อยู่พี่ผู้หญิงก็อยู่พี่ผู้ชายนะคะ สังเกตได้เลยว่าเจ้าของร้านจะอยู่ที่หน้าแคชเชียร์แบบนี้นั่นเอง คิดแบบนี้เลยเพราะว่าคิดตังค์ทั้งวันรวยมากนะคะ รวยมากนะคะ บอกเลยว่าอย่าลืมแวะมาร้านพี่ลองมาลองแซ่บลด 10% ถึงปีใหม่เป็นของขวัญให้กับชาวไทยทุกคน แต่เอ๊ะ เห็นว่า 27 นี้ช่วงลอยกระทงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
จะมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มากิจกรรมลอยกระทงก็ลด 10% อยู่นะ
ต้องถูกต้อง
มาคุ้มมากเลย
ใครมาทานร้านอาหารร้านมาลองแซ่บนะคะในวันลอยกระทงนะคะทางร้านมีกระทงแจก
โอ
หนึ่งกระทงต่อหนึ่งโต๊ะเลยค่ะ
้ โอ้มีกระทงแจกด้วยนะคะ ลอยได้ที่ไหน
ถึ งที่ร้านจะไม่มีที่ลอยนะลอยใน
โอ้ลอยลงจิ้มจุ่มเลยนะคะ เป็นขนมปังนะคะ แล้วก็เราก็ตักมากินนะคะ อาจจะมีธูปเทียนก็ดึงออกหน่อย อาจจะเป็นกระทงวุ้นเส้นก็ได้พร้อมกับผักนะคะ เมนู special ใหม่ของมาลองแซ่บพูดไปก็ว่าไปเวอร์นั่นเองนะ <laughs> ผมนะเวอร์เองเจ้าของร้านก็ทำได้อยู่แล้วนะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เราบอกเลยว่าพนักงานที่นี่เอาไปเลย5ดาวยิ้มแย้มแจ่มใส ต้อนรับน่ารักนะคะ แล้วก็คนตำแซ่บมากเลย เพราะเป็นชาวอีสานแท้ๆ อาหารออกมาด้วยฝีมือชาวอีสานแท้ๆนะคะ